กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะในเบรกที่สองของรายการของเรานะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับอาริเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะคุณผู้ชมนะคะเป็นดำตัดทองสวย luxury นะคะเอ๊ะทำไมเสริมสิริมงคลเพราะว่าปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวานะคะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะคุณผู้ชมนะคะมันเสริมสิริมงคลยังไงในการพูดคุยเจรจาคุณทาไปเสร็จปั๊บเนี่ยคุณอธิษฐานเลยการเงินการงานความรักโชคลาภนะคะเพราะมันลิปลิปมันที่ผ่านการมูเตรูมาเรียบร้อยแล้วเนื้อลิปทำมาจากธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะใครพึ่งธรรมชาติ shea butter น้ำมันมะกอกมีสองกลิ่นให้เลือกกลิ่นกุหลาบกับกลิ่นมะลิราคาหนึ่งแท่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นใช้ได้สามเดือนนะคะตกเดือนละร้อยกว่าบาทเองนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับลิปมันอาริเทียหยิบออกมาไม่อายคนนะพี่เต๋าบอกก่อนนะเพราะมันดู luxu ดูแพงมากแล้วก็วันนี้นะคะซื้อสองแท่งราคาลดพิเศษเหลือเพียงหกร้อยหกสิบหกบาทเราแถมการ์ดผ้ายันเสริมสิริมงคลนะคะ นี่ปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรเสริมการงานการเงินโชคลาภความรักนะครับมีเครื่องหมาย infinity ด้วยนะคะเก็บไว้ในเคสโทรศัพท์มือถือเก็บไว้ในกระเป๋าเงินเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ได้ด้วยเช่นเดียวกันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้ออย่ารอช้านะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างแล้วสั่งซื้อได้เลยเพียงสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสำหรับอาริเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะฮะ มากันที่ข่าวบันเทิงต่อไปนะคุณผู้ชมนะคะยังไม่จบไม่สิ้นนะคะกับวิบากกรรมของแอนนาวรินทร์นะคุณผู้ชมนะคะคราวก่อนก็ประกันตัวไป สามแสน นะคะที่ศาลมีนบุรีเนาะแต่ว่าเห็นได้ว่าคดีนั้นไอ้ที่ที่ที่ศาลมีนบุรีรอบนึงแล้วก็ไปตำรวจไปไปรวบที่คอนโดมิเนียมตรงลาดพร้าวอีกรอบหนึ่งนะคะล่าสุดมีกระแสข่าววงในลือมาบอกว่ามีนายทุนใจดีนะคะประกันตัวให้อีกแล้วนะคะสำหรับแอนนานะคะที่เดินทางไปที่ศาลอาญาธนบุรีเพื่อเข้าพบนะคะศาลตามหมายนัดนะคะซึ่งก็ไป ครั้งนี้ก็หวิดไม่ได้ออกมาแล้วนะคะเพราะผู้เสียหายหลายคนยื่นคัดค้านการประกันตัวนะคุณผู้ชมขานะคะโชคดีได้เพื่อนสนิทนะคะอย่างเจ๊กันดอนเมืองนะคะวิ่งหาเงินกู้มาประกันนะคะแอนนานะคะหลังจากศาลระบุวงเงินประกันหนึ่งล้านบาทขาดตัวนะคะเจ๊กันดอนเมืองเนี่ยก็บอกว่าแอนนาว่าให้โอกาสมาชดใช้หนี้ให้กับผู้เสียหายเพราะผู้เสียหายไม่ได้มีมีคนเดียวการที่แอนนาติดคุกไปเลยเนี่ยไม่เกิดประโยชน์กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะสุดท้ายนะคะถ้าแอนนาจะได้จะไม่ใช่ไม่ใช้โอกาสที่ ให้ไปอยู่เนี่ยก็สุดแล้วแต่แอนนาก็แล้วกันก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเขาอยู่นอกเนี่ยเขาก็ยังหางานนะคะไลฟ์ส่งไลฟ์สดนะคะหางานให้ลูกค้าแล้วก็เอาเงินมาใช้หนี้ลูกค้าได้ดีกว่าไปติดคุกถูกต้องไหมเหมือนกรณีของเน็ตไอดอลหลายๆคนที่ไปนอนในคุกนะคะเพราะว่าหลายคนที่ไปติดคุกเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใช้หนี้อะไรได้แล้วนะคะมันก็จะต้องไปว่าตามในเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายแต่ของแอนนาเนี่ยเขาก็ยังทำมาหากินนะคะแล้วก็ ยังเอาเงินเนี่ยมีมากให้มากหาได้มากก็ให้มากหาได้น้อยก็ให้น้อยนะคะมามาบรรเทานะคะความเดือดร้อนของบรรดาเหล่าลูกหนี้ซึ่งมีวงเงินทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านเนาะ เหนื่อยนะ เหนื่อยเลยนะคะทางด้านแอนนาก็ออกมาโพสต์แคปชั่นนะคะผู้เสียหายคัดค้านการประกันตัวแอนนาก็พร้อมจะรับในผลกรรมแต่เจ๊กันอยากให้ออกมาใช้หนี้นะคะหมดแล้วแล้วก็ให้เริ่มต้นใหม่แล้วก็ยื่นประกันอีกครั้งฉันไม่รู้ว่าทำบุญมาด้วยอะไรนะคะฉันเลยมีเพื่อนที่ให้โอกาสเหมือนแม่อีกคนนะคะแอนนาเขาเป็นคนดีเมื่อก่อนเขาช่วยเหลือคนไว้เยอะนะคะมันก็เลยมีคนรักนะคะส่วนลูกหนี้ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะแอนนาก็ออกมาหาเงินใช้หนี้ให้ทุกคนอย่างแน่นอนนะคะทั้งนี้หลายคนตั้งคำถามว่าแอนนาเนี่ยจะหาเงินใช้หนี้กว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านเนี่ยได้อย่างไรในเมื่อนะคะในตอนนี้เนี่ยงานที่เคยมีล้นๆเนี่ยก็แทบจะไม่มีแล้วนะคะส่วนรายได้เดียวที่มีก็คือไลฟ์ขายของเท่านั้นซึ่งรายได้ต่อครั้งในการไลฟ์เนี่ยก็ลดลงจากเมื่อก่อนด้วยเช่นเดียวกันนะคะเมื่อก่อนก็ไลฟ์ที น่าจะหลายบาทนะคะแต่ตอนหลังก็เหลือหลักหมื่นนะคะเหลือหลักหมื่นเท่าที่ทราบมานะที่ที่ทราบมาก็เหลือหลักหมื่นแล้วก็คนดูก็ลดไปเยอะนะคะแล้วเวลาไลฟ์ครั้งหนึ่งเนี่ยใน TikTok เนี่ยเขาก็ต้องซื้อโปรโมทซื้อโฆษณาด้วยอลันครั้งละหมื่นครั้งละห้าพันบางทีขายของได้หกพันอย่างเงี้ยซื้อโฆษณาไปแล้วห้าพันอย่างเงี้ย มันจะได้อะไรอ่ะนะคะก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมขาวิบากกรรมของแอนนานะคะแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะแอนนามีเพื่อนที่ดีมีนายทุนที่เงินหนาคอยประกันตัวให้ นะคะเห็นว่าปิดไปหลายคดีแล้วนะ ปิดไปหลายคดีแล้วนะได้ข่าวมาจากแหล่งข่าววงในว่าปิดไปหลายคดีแล้วเอาเงินไปคืนเขาหลายคดีแล้วนะคะที่เขาฟ้องมาแจ้งความจับบ้างเอ่ยล่ะไปฟ้องตรงกับศาลบ้างเอ่ยล่ะนะคะ คนบันเทิงนะคะยินดีกับพรบสมรสเท่าเทียมนะคะเหล่าคนบันเทิงนะคะไม่ว่าจะเป็นหรือไม่เป็น LGBTQ นะคะต่างก็มาแสดงความยินดีนะคะกับกฎหมายที่เรียกร้องกันมากว่า ยี่สิบ ปีสำหรับพรบสมรสเท่าเทียมนะคะผ่านมติเห็นชอบร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมหนึ่งร้อยสามสิบต่อสี่เสียงนะคะงดออกเสียงสิบแปดเสียงหลังต่อสู้มายาวนานนะคะมาเกือบ ยี่สิบ ปีโดยมีคนบันเทิงเนี่ยร่วมอยู่เบื้องหลังผลักดันกันอย่างเยอะแยะมากมายซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศแรกในอาเซียนหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคุณผู้ชมขาและเป็นดินแดนที่สามในทวีปเอเชียที่มีกฎหมายรองรับการสมรสของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศหรือพวกเราเนี่ยแหละค่ะ LGBTQ พลัส นะคะต่อจากประเทศเนปาลแล้วก็ไต้หวันนะคุณผู้ชมนะครับเมืองเราเป็นบ้านเมืองแห่งความศรีวิไลนะคะในภาพก็จะมีมดดำเนาะบุกโกะนะคะอีออฟลูกสาวดิฉัน <laughs> น้องออฟคุณออฟไปเรียกอีออฟไม่ได้คุณออฟเออแล้วก็วูดดี้เนาะ เออนะคะเขาก็มาร่วมแสดงความยินดีนะคะแล้วใครอ่ะ เออนะคะเนี่ยมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะหลายคนสงสัยว่าสีรุ้งคืออะไรสีรุ้งก็คือสีแห่งเก้งกวางนะคะสีแห่งความหลากหลายทางเพศนะคะ ซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยเป็นการร่างกฎหมายดังกล่าวจะถูกส่งมายังคณะรัฐมนตรีจากนั้นคณะรัฐมนตรีจะนำขึ้นทูลเกล้าถวายต่อ ก่อนประกาศลงในพระราชกิจจานุเบกษานะคะและก็จะมีผลในการบังคับหลังกฎหมายประกาศพระราชกิจจานุเบกษาหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่านะคะในบรรยากาศในเรื่องของการจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ย ก็จะมีบรรดาสวนะหรือผู้ที่ไม่เห็นด้วยเนาะนะคะสวนี่ย่อมาจากอะไร สูงวัยหรือว่าอะไรนะคะ ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับกฎหมายดังกล่าวเนี่ยนะคะแบบว่าดุเด็ดเผ็ดมันนะคะจนบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีก็สวนกับสววรพงศ์นะคะปมสมรสเท่าเทียมนะคะจากประเด็นที่สวเนี่ยเขาบอกว่าผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วแต่ล่าสุดนะคะบุ๋มปนัดดาได้โพสต์นะคะอินสตาแกรมส่วนตัวเผยคำพูดของพลตำรวจเอกวรพงศ์นะคะ บอกว่าการเรามีคลิปไหมการแก้ไขปัญหาแบบนี้ไม่ได้เป็นการ ยกระดับ LGBTQ ขึ้นมาให้เท่าเทียมกับเพศชายและหญิงแต่เป็นการกดเพศชายและหญิงลงไปให้เท่ากับ LGBTQ เอ้าเราไปลองดูคลิปดังกล่าวที่ท่านสวได้กล่าวไว้ในสภากันเลยดีกว่าค่ะ
ประโยชน์ เกิดกับ LGBTQ ซึ่งท่านบอกว่ามีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ที่ได้สิทธิพิเศษยกระดับขึ้นมา แต่ เป็นการทำลายสิทธิอันชอบธรรมของคนส่วนใหญ่ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านคิดถึงเรื่องนี้หรือเปล่า การแก้ไขกฎหมายแบบนี้ได้สิบ เสีย เก้าสิบ สังคมสภาพครอบครัว ถูกเซาะก่อนบ่อนทำลายอย่างมีนัยยะสำคัญ ถ้าตั้งใจก็ถือว่าแย่ ถ้าไม่ตั้งใจก็ก็ก็ยังพอพอ แต่ว่ายังกลับตัวทัน เพราะว่าท่านทำให้ภาพของสถาบันครอบครัวมันเบลอไปชัดเจน ครอบครัวคืออะไร ก็เบลอเป็นสีเทาไปแทนที่จะบอกว่าพ่อแม่ลูกสามีภรรยาบุตร ก็กลายเป็นคู่สมรสบวก เด็กที่รับมาเลี้ยงอุปการะอะไรพวกนี้นะครับ มันก็เกิดปัญหาสังคมตามมา
โดยสาวบุ๋มนะคะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมผ่านแคปชั่นระบุว่า แฮชแท็กอะไรกันครับครับเนี่ยกฎหมายสมรสเท่าเทียมมีเพื่อให้ทุกคนมีสิทธิทางกฎหมายมากขึ้นโดยไม่เกี่ยวกับเพศสภาพหรือความชอบส่วนตัวกฎหมายไม่ได้ลดทอนคุณค่าของบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือเพศใดเพศหนึ่งแต่กลับส่งเสริมคนที่อยู่ในงาในเงาของความเคลื่อนเหลื่อมล้ำที่มีมีมานานได้มีสิทธิ์มีเสียงอย่างที่ควรจะได้สิ่งที่คุณพูดออกมามันยิ่งเป็นการตอกย้ำถึงความไม่เท่าเทียมที่มีอยู่จริง บุ๋มเองไม่เคยรู้สึกว่าถูกลดทอนคุณค่าอะไรเลยแถมดีใจมากๆกับกลุ่ม LGBTQ พลัส ด้วยซ้ำขอแสดงความยินดีและก็ขอสนับสนุนก้าวต่อไปเพื่อความเท่าเทียมอย่างแท้จริงค่ะนะคะ ค่ะท่านสวได้ยินไหม ได้ยินแล้วนะคะ ไม่พูดเยอะนะคะเจ็บคอนะคะเหนื่อยค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มนุษย์เหมือนกันนะคะท่านขา นะคะ อ่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวจะต้องส่งอารีเทียก่อนนะคุณผู้ชมสินค้าขายดีของเรานะคะอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะคะดำตัดทองลักชูนะคะหยิบขึ้นมาไม่อายใครแท่งหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเสริมสิริมงคลในการพูดจาเจรจาลุล่วงนะคะความให้คนรักคนหลงปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวานะคะเนื้อลิปฟื้นฟูทำให้ริมฝีปากของคุณกลับมามีชีวิตชีวาแล้วก็ชุ่มชื่นนะคะไขผึ้งธรรมชาติ shea butter น้ำมันมะกอกแล้วก็มีสองกลิ่นให้เลือกกลิ่นกุหลาบกับกลิ่นมะลิกลิ่นมะลิขายหมดแล้วหนึ่งแท่งย้ำราคาอีกรอบหนึ่ง สามร้อยห้าสิบบาทซื้อสองแท่งเหลือเพียงหกร้อยหกสิบหกบาทแถมฟรีการ์ดผ้ายันอภิมหาเศรษฐีรวยตลอดชีวิตเก็บไว้ในเคสโทรศัพท์มือถือเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์เก็บไว้ในเก๊ะเรียกเงินนะคะเรียกเงินเรียกทองปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อเดี๋ยวโปรนี้จะหมดแล้วนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยสำหรับอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะคะช่วงหน้านะคะมีทั้งเวที Miss Universe ไปดำน้ำถ่ายรูปกันมานะคะจากตัวเต็งกลายเป็นม้ามืดจากม้ามืดกลายเป็นตัวเต็งเยอะแยะมากมายและมีการจัดโพลของ Miss Supranational ไทยจะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ